โอ้วาดสวยจังเลยขอดูหน่อยค่ะ ว้าว อันนี้ปลาซอนไหนของปลาซอนนะคะ ไหนคะของอันนี้ของปลาซอน ว้าว สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้คือนกอะไรคะพี่เอ๋ย หึ นกอะไรคะนกอะไรก็ได้ โอ้ปลาซอนสวยไหมของปลาซอนไหนดูซิอันนี้คืออะไรคะ ไหนขอดูหน่อย
เพื่อนที่มาเชียร์3 คนแล้วก็มีหนูกับนิวแต่ว่าเรียน
อันนี้คือทำอะไรหนูทำอะไร
ฝึกเทควันโดค่ะแล้วก็จำลองให้เห็นว่าได้เหรียญทองเพราะว่าหนูกับนิวไปอีก
มาก อันนี้พี่เอ๋ยทำอะไรคะ ไปฉี่ไปเซอร์ เดี๋ยวเรา
แม่ดูสิ
คืออะไรคะสุดยอดเลย นี่ผลงานพี่เอ๋ย ไหนเราได้แล้วตัวหนึ่ง นกแก้วเหรอลูก เชียร์ใครลูกเชียร์ใคร เป่านกหวีดเลย
หมดเวลาไง
หมดเวลาใครแพ้ นี่ชมหน้าผู้แพ้หรือผู้ชนะว้าวตะโยมาแล้วโอ้สวยมาก อันนี้คือใครคะ คุณเป็นใครคะเอาเขิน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  มันมืดมันมืดเอาพี่เอ๋ยเร็วพี่เอ๋ย เอาลูกโอ้พ่อได้อะไรมาเนี่ย นั่นเกมอะไรนะ
เดี๋ยวถามก่อนพี่เล่นเป็นแมนเทควันโดนะ เตะอะเตะท่า
ใช่ คนหนึ่ง
นี่
ใครคะ
มืออยู่
โอ้พระอาทิตย์ส่ง เราจะไปดูน้ำเหืองกันนะคะ ข้างหน้าคือประเทศอะไร ไปตอบสิ
ประเทศลาว
เกิดมาไหว้พระนี่คือวัดโพนอะไรนะ โพนสวรรค์บ้างนาจาร ดูนี่แม่มาเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยนะมันจะมีน้ำใส มีทราย
เดี๋ยวห้องน้ำ
ใบเจียวบองแล้วก็มาโดดน้ำนะแม่เนาะ ยายก็
สักผ้าแบบนี้โอ้ยจ้อยแม่จุก
มือแรงไม่มีนายแยมมาเลยเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ผ้าถุงมากันเลยนะ พี่เอ๋ยดูน้องด้วย
แม่ยายน่ะตักน้ำเหนียงไปทำกับข้าวนะเนี่ยตักกับยาย
โอ้
แล้วไปเนี่ยอาบน้ำนะยายอาบน้ำ
ใช่ยายมาแบบนี้เลยลูก
ไปหน่อยน้ำเหนียงนะ
พี่เอ๋ยเกิดยังลูก
บ่ได้เกิด
ที่เป็นตะกี้เนาะแม่เนาะ
พี่เอ๋ยกับยิ้มแย้มก็เกิด
สมัยโบราณเนี่ย
มันสมัยโบราณสมัยก่อนเกือบไดโนเสาร์มากินแล้ว
ไม่มีน้ำ อะไรคะมันเกี่ยวอะไรกันนะลูก อันนี้เราถ่ายกลับบ้านกัน <laughs> สนุกสนาน โอ้ฟาซอนเดินมาจากวัดอะเก่งจังเลยอะ ฟาซอนเหนื่อยไหม แต่หันหน้ามาหน่อยสิ โอ้โหวิ่ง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  เป็นไงเหนื่อยไหมพี่เอ๋ยเหนื่อยไหม โอ้พี่เอ๋ยได้ออกกำลังกาย อากาศดีฮะบรรยากาศดีพาไปสูดอากาศบริสุทธิ์มา เอา เอา กลับบ้านแล้วเหรอ บายบาย มาเร็วเร็วเข้าบ้านกัน
เขียนนี้ก่อนคำตอบ
อะไรนะว่าอะไรนะ
ไม่ ผิดเดียวต้องเอาตัวอันอื่นด้วยสิ
2 คูณ 1เป็นอะไรนะ
2 2 2 4 2 3 6เป็นยังไงอ่ะอะไรอ่ะ
2 4อะไร
2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14
ใช่
2มันไม่
6
14
หนู2 8 16
มันเป็นปกเลขข้างอ่ะ
บวกเลขค่าเหรอ
ใช่
ปูด้วย
นี่อยากวาดรูปอ่ะ
นี่ใคร วาดรูปอะไรดี
วาดรถถังวาดคน
โอเค อะไรปกป้อง
วาดรถถัง
โอเคฟาซอนจะวาดอะไรคะ ผมฟาซอนมองไม่เห็นเลย
สีเยลโล่
อ๋อ
ดูถังสิ
สี yellow โอเครถถัง
แล้วปืนอยู่ไหนอ่ะก็ปืนอยู่นี่ไง
โอ้โห ควายรถถัง
แล้วมีหมายเลขกระโถย
เลขอะไรครับ
กระทง
กระทง
เนื้อชาไทย
โอ้โห
รวมเลยเมื่อใจใส่ไม่ใช่ยังไง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไม่เก่ง
พี่ปกป้องเก่งไหมอ่ะเก่งไหม
เก่ง
เก่งเหรอเก่งมากไหม
ว่ามีตัวเบิ่มยาวมาก
คืออะไรอ่ะ
คือนั่นไง เดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึง
ใช่
อ๋ออันนี้คือใครปะซอน อันนี้คือใครคะคือใคร คือใครนะลูกว่าใคร
พี่ถึง
อ๋อพี่เทนนิสนักเทอะไร
ที่คอนโด
โอ้ พี่เทนนิสเทควันโดเสร็จแล้วปะซอนเสร็จแล้วพี่ปกป้อง
ยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จเหรอ ไข่เจียวคนละคำ
แม่ขอสองคำ
เอาขอสองคำให้พี่ปกป้องก่อนนะแล้วก็
เดี๋ยวก็สามคำเลย
เอาปกป้องอ่ะ
เอาสามคำเลย
โอเคสามคำเลย
แล้วก็ให้มือปกป้องไปนะ
พี่โหน่งมาหาละ พี่โหน่งทำอะไรให้น้องกิน เหรอ อีกลูกโอ้สวยจังเลย อันนี้คืออะไรครับ
ไม่ใช่ฝีมือหนู
ฝีมือใครลูก ทำไมหนูเปียกอย่างเงี้ยลูก
อ๋อหนูล้างจานแล้วหนูเปิดน้ำแรง ไม่ได้ลง ไป